ตอนนี้หนูก็จะเริ่มอ๋อขึ้นมานิดนึงแล้วว่า เฮ้ยทำไมครูต้องเขียนอะไรอย่างนี้ด้วยอ่า ครูจะพาหนูไปที่ต้นขั้วนะคะ ต้นขั้ว ที่สไลด์ครูสรุปมา นั้นต้นขั้วอยู่ที่ไฟล์นี้นะคะ หนูเปิดไฟล์ ดับเบิลยู หนึ่งแปดสองอะไรเนี่ยครูแฟลชไว้ให้แล้ว ตรงนี้มันคืออะไร อ่า เดี๋ยวครูสอนนิดนึง อันนี้ก็คือเวลาที่ หนูจะทำงานกับโปรโตคอลตัวไหนของ พี แอล ซี รุ่นไหน หนูต้องไปโหลด manual รุ่นนั้นมา เช่น พอเรารู้แล้วว่า ใน programming manual มันจะเขียนว่าต้องใช้ hostlink interface วิธีการ tag tag อย่างนี้ โปรแกรม manual จริงๆ มีสองแบบ มีอะไรนะ Operation Manual กับอะไรลูก Programming Manual เวลาเราจัดโปรแกรมเราต้องดึง Programming Manual ของยี่ห้อนั้นมาก่อน เออ แล้วพอไปอ่านสารบัญมันจะบอกโปรโตคอลที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร นะคะ เดี๋ยวนะครูกำลังหาให้ดูว่ามันมาจากไหน หนูเห็น host link ไหม เห็น host link interface ป่ะ
Host link หาได้
อยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่ตรงไหนเออมันอยู่
Unit expansion หนูจะมี นี่ communication เอาใหม่นะ ใน programming manual ของทุกยี่ห้อใน พี แอล ซี หนูจะไปที่ communication นะหมวดใน communication มันจะบอกหนูว่าหนูจะใช้ communication แบบไหน โปรโตคอลไหน ซึ่งตรงนี้มันบอกหนูว่าใช้โปรโตคอลอะไรคะ
Host link
host link ซึ่งหนูอาจจะไปดูจากตรงนี้ก็ได้ เออ เช่นกดใน host link ปุ๊บ มันก็จะบอกว่า เออ เขียนยังไงนะคะ เขียนยังไง host link command เขียนยังไง read write ยังไง นี่คือตัว data format แต่ถ้าอยากรู้ละเอียด อยากรู้ว่าทั้ง response อะไรเป็นยังไง โค้ดแบบไหน หนูต้องไปโหลด host link interface ของตัวนั้นมาอีกหนึ่ง manual อ่าซึ่งถ้าครูให้ดูตรงนี้ปุ๊บ ครูก็ไปที่สารบัญ สารบัญตรงนี้ มันจะบอกเลยตรง command กับ response หาง่ายมากเลยลูก วันนี้เราต้องการติดต่อกับใคร เราต้องการติดต่อกับ ดี เอ็ม area อยู่หน้าเท่าไหร่คะ สามสิบ เออ เพราะฉะนั้นเราก็ไปหน้า สามสิบ เลย จึ๊บ Manual มีเป็นพันหน้า แต่เสียเวลาอ่านนะ มันอ่านไม่ได้ หนูต้องหาอย่างเดียวเลย สิบหกกับเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สามสิบ หน้าสามสิบอยู่ไหนอะ เจอยังลูก หน้าสามสิบ เห็น ดี เอ็ม ไหม เห็น เพราะฉะนั้นอยากจะไปอ่านข้อมูลใน Data Memory ก็ต้องใช้คำสั่งอะไรลูก อาร์ ดี ไอ้ assign ตามด้วย unit คือ number ศูนย์ศูนย์ ถ้าเราต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะ ตามด้วยคำสั่ง อาร์ ดี ตรงนี้คือ beginning word beginning word ก็คือหนูจะเริ่มอ่านจาก address ที่เท่าไหร่ หนูอาจจะเริ่มอ่านจาก address ที่ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะคะ จากนั้นคืออ่านกี่ word number of word จะอ่านทั้งหมดกี่ word จะอ่านทั้งหมดกี่ช่อง จะอ่านทั้งหมด สาม word ก็คือ ศูนย์ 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 สาม อ่าน สอง word ก็เท่าไหร่คะ ศูนย์ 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 สอง จากนั้นคำนวณอะไรลูก เอฟ ซี เอส แล้วทำ terminator กด enter ส่ง แล้วก็รอรับข้อมูลกลับมา เข้าใจยังอ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูเข้าใจว่าต้นขั้วมาจากไหนใช่ไหมอ่า นี่คือสิ่งที่ครูสรุปไว้ในอะไรลูก ในสไลด์ให้เห็นง่ายขึ้น แต่เราก็เข้าใจนะ ถ้าเกิดครูต้องการอ่านข้อมูลจากที่อื่นแทนล่ะ ครูต้องอ่านต้องการอ่านข้อมูลจาก เอ่อ R H R area H R area ก็เป็นพื้นที่เก็บข้อมูลแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องใช้คำสั่งอะไรแทนคะ อาร์ เอช เราไปดูตัวอย่าง ตัวอย่าง example example if the host computer want to read data from H R area at the node number ten node ก็คือ พี แอล ซี ที่มี address เบอร์อะไรลูก เบอร์สิบนะ and start reading the data from word number forty-nine decimal อ่า D คือ decimal for one word แสดงว่าต้องการอ่านข้อมูลจากเริ่มต้นจาก word ที่เท่าไหร่คะ word ที่ สี่สิบเก้า แต่เป็น decimal เองต้องเปลี่ยนเป็นเลย ต้องเปลี่ยนเป็น hexadecimal ก่อน เป็นหารสิบหกอ่ะ อ่านจำนวนกี่ word คะ หนึ่ง word Write down the block format that the host computer must send to to uh, พี แอล ซี หนูลองช่วยกันเขียนสิคะ block format ที่เราจะส่งไปต้องเขียนอะไร อ่า ใครเขียนได้มาให้คะแนนเพิ่ม
บอกว่าแมน
อาจารย์ครับสี่สิบเก้าดีนี่เป็นฐานสิบหรือว่าเป็นฐานสิบหก
เป็นฐานสิบต้องแปลงเป็นฐานสิบหกกดเครื่องคิดเลขให้ลูกอ่ากดเครื่องคิดเลขให้หน่อยดิว่าต้องส่งอะไรคำว่า D คือฐานสิบ B B boy แปลว่า binary D ฐานสิบ H
เพื่อจะได้
H คือฐานสิบหกนะคะหรือใช้สัญลักษณ์ศูนย์คูณอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้จะรู้เลยว่าเป็นฐานสิบหกหรือถ้าครูเขียนหนึ่งหก H นี่ก็ฐานสิบหกจะมีค่าเท่ากับศูนย์คูณหนึ่งหกอันเดียวกันนะคะ
เสร็จแล้วครับ
ในภาษาคอมพิวเตอร์เลขศูนย์กับ O เพื่อหลีกเลี่ยงการสับสนเลขศูนย์จะใช้แบบนี้นะคะบางทีหนูไปเจอแบบนี้หนูไม่รู้อ่ะอ่ะโอเคคราวนี้เท่าไหร่ลูก
at หนึ่งศูนย์ห้า ดี คูณ
ส่งไหม
สอง
อ้าวหนึ่งคะแนนนี่ได้กี่คะแนนเนี่ย
เกินไปแล้วครับ
แปด
อุ้ยไม่มีแล้วเต็มแล้ว
ยังครับ อีกวิชาหนึ่งครับอาจารย์
ฮะ
อันนี้ยังไม่ถึงครับ
อ๋ออันนี้ยังไม่ถึงเหรออ๋อหนูยังไม่ถึงใช่ไหม
อันนี้ได้แค่แปดครับ
วิชา <laughs> วิชาบัสชนะพลอ๋อยังได้ยังได้อีกอ่าโอเคชนะพลเก่งมากลูกอันดับแรกหนูกดเครื่องคิดเลขนะคะทุกคนลองกดนะสี่เก้ากดเปลี่ยนเป็นฐานสิบหกได้เท่าไหร่ลูกเอาเครื่องคิดเลขเข้าห้องสอบด้วย
สามเอ็ดครับ
กดใส่หนึ่ง
สี่สิบเก้า decimal เปลี่ยนเป็นฐานสิบหกได้เท่าไหร่ใช้เป็นไหมเออ
แล้วก็ใส่ไปสี่เก้าทีนี้เรากดชิปตามด้วย h สามสิบเอ็ดไปสิบคือตำแหน่งว่ามันอยู่ตำแหน่ง
ได้เท่าไหร่ลงได้ไหม
ไม่ใช่เลขใหม่เกินไปครับอาจารย์ไม่เป็น
ฮะ
เขาบอกว่า
มันใหม่เกินอะไม่เป็น
กดแล้วได้เท่าไหร่
สิบคือหน่วยความจำ อาร์ ดี คือชื่อคำสั่งว่าทำอะไร ใช่ เขาบอกว่า Big Data Solution ไอ้ตัวนี้ beginning สี่สิบเก้า ดี แปลว่า สี่สิบเก้าเป็นหน่วย
ถ้ากูกดอะไรลูกสี่สิบเก้า
อย่างนี้ใช้เป็นฐานสิบหกใช้เป็นฐาน
กดสี่สิบเก้าได้ hexadecimal คือ
สามสิบเอ็ดครับ
สามเอ็ดดีมาก decimal สี่เก้าถ้าเป็น oct คือฐานแปดหกหนึ่งเราไม่ได้ใช้ส่วนใหญ่เราใช้ฐานสิบหกกดเป็นยังตัวที่แรกอ่ะลองกดดิ
กดตรงไหนอาจารย์
อ้าวใครกดไม่เป็นถามเพื่อน กดเลขฐาน เปลี่ยนโหมดเป็นเลขฐานก่อน
โอ้ไอ้ที่เครื่องนี้พอเลย
กดโหมดเป็นเลขฐาน อ้าวสอนเพื่อนหน่อยนี่ใครกดไม่เป็น
กดไปที่อ่า base เป็นกดสี่
เออ base เลขฐาน
อ่าแล้วสี่สี่สิบเก้า แล้วกด shift แล้วก็กดที่ hex เห็นป่ะ hex ตัวสีฟ้า อ่าเดี๋ยวให้กดก่อนแป๊บนึงนะ อ่าพิมพ์เก้านะกดเท่ากับ แล้วกด shift แล้วก็ hex
เครื่องใหม่ หาหาไม่เจอ
สองอันเป็นสปอนนะ เอาเครื่องมึงมาดูดิไอ้เหี้ยเครื่องที่นี่โคตรน่าวิจัยเลย แคตตาล็อก
หมายดีเกิน
ทู อันดูไอ้เหี้ยกดยังไงวะเนี่ย setting โอ้เฮ้ยเจอแล้ว เออนี่มึงกด ไปละหายแล้วแม่งไอ้
กดเป็นยังลูกเคยกดไม่เป็นรัชนนท์กดเป็นไหม
เปิดเครื่องไง
หืม กดเปลี่ยนเลขไงเปลี่ยนเลขฐาน
กดนี่กด home กด base ten ทีนี้เราใส่เป็น decimal decimal คือสี่เก้า
ไม่ดูถามเลย hex
อ่าเรากดสี่เก้าพิมพ์ไปปุ๊บ
ไปกด shift shift ไปไหน
แล้วก็ไปกดที่ catalog ไหม
hex นี่ไงแค่นี้เอง
base
สมมติว่า shift decimal อยู่ไหนวะ
hex value เนี่ย
decimal ปึ๊บ สมมติสี่สิบเก้ากด enter ปึ๊บ
to
กด shift เปลี่ยนเลขฐาน
catalog
hex
base prefix hexadecimal
คือป้อนข้อมูลเข้าไปก่อนว่าจะเอาเลขอะไรอ่ะลองหัดใหม่
อะไรวะใช้ยากชิบหาย
กดได้ไหม
สี่สิบเก้า
มารุด
to catalog hex value เฮ้ย กดยังไงวะ เครื่องกดยากชิบหายเลย What the fuck อ๋อ รู้แล้ว เนี่ย Home base ten Hex format format อยู่ไหนวะไม่เห็นเลย นี่มันขึ้นมา
เฮ้ยแล้วมึงผ่านวิชาดิจิตอลกันมาได้ไงวะ มึงกดเลขฐานเปลี่ยนไม่เป็นกันหรอ
คำนวณมือครับ
ก็คำนวณมือใช่แล้วมึงไม่ไม่ไม่เช็คเลยเหรอ
เปลี่ยนจากฐานสิบกลายเป็นฐานสอง
นี่ไงใส่เจอแล้ว
ไม่มีกดเช็คเลยเหรอ
กดไปสี่เก้า แล้วก็นี่
ฟังเลขใช่หนูต้องกดเครื่องคิดเลขเช็คด้วยดิ
เออเพื่อของมึงก็ อ่ะ โอเค เอาใหม่
อ่าเครื่องคิดเลขซื้อมาเท่าไหร่ พันกว่าบาท มึงใช้แค่ยี่สิบบาท
พันเก้าครับ
ใช้ยี่สิบบาท
สมมุติเราได้อย่างนี้นะ มึงกดไปที่ home นี้
กดไปที่กดไปที่เครื่องคิดเลข
แล้วเปลี่ยน home S N
ได้ไหม
แล้วมึงก็ใส่ไป P เก้ากดเท่ากับ แล้วกด format เออ
จะเปลี่ยนเลยต้องกลับไปบิด ไม่ก็อาจจะต้องไปเด็กไปอะไรพวกนี้แล้วค่อยเปลี่ยน มันมียังสามสิบ
อาจารย์ครับเครื่องนี้สุดยอดแล้วอาจารย์
ทำไมน่ะ
กดยากสุดในห้องแล้ว
เอาเข้าห้องสอบได้เหรอ
เข้าได้อาจารย์
กด มันเป็นรุ่นใหม่ครับ
เป็นรุ่นใหม่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เพิ่งขายเลย
อันนี้ไงก็กดโหมด มี setting โหมดอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยไม่งง
ผมเพิ่งกดเป็นเมื่อกี้ต้องมานั่งไล่ไปไถเอา shift โตไม่ได้ด้วย
โอ้ทำ matrix มันได้ด้วยเหรอ ทำเลโซ matrix คาซิโอนี่ใหม่ นี่ทำกราฟไปด้วยเหรอ
ใช่ครับ มันจริงๆมันได้ตั้งแต่เครื่องฝาขาวแล้วอาจารย์แต่อันนี้มันเป็น
มันกดง่ายดีเนาะ
มัน
มันเหมือนจะง่ายอาจารย์แต่มัน
มันเหมือนจะง่ายนะ
แต่มันไม่ง่าย
เนี่ย base ใช่ป่ะปึ๊บ ตอนนี้เป็น Excel Lemon อยู่ก็ต้องเปิดเอาแล้วเปลี่ยนผ่านยังไงวะ
กด format ครับอาจารย์
format อยู่ไหนวะ โอ้แม่งชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ยปุ่มแม่งแตกต่างมากเลย
มัน shift มัน shift โตไม่ได้ครับอาจารย์มันต้องเปลี่ยนวิธีเอาเลยอ่ะ
กดอ๋อแต่กดง่ายกว่าไง
ใช่ครับ
เออ
กดง่ายกว่าแต่ถามว่าเข้าใจ
แต่ต้องแต่ต้องเข้าใจมันก่อน สี่เก้าปึ๊บ
เรายังไม่ได้กด
enter
ก็กลับ
error อีก
มึงไม่น่าเทคโนโลยีอะไรไทย
อ้าวแล้วป้อนข้อมูลทำไงอ่ะ
กดเท่ากับเราก็เปลี่ยนได้ มันก็จะได้
โอเคอ่ะ
กดเท่ากับครับอาจารย์
เนี่ยได้แล้ว โอเค เอาแล้วโอเคหมดเลย คือมันกึ่งกึ่งคอมพิวเตอร์กึ่งกึ่ง
อยากเล่นรุ่น advance กว่านี้ไหมมันจะมีรุ่นไอ้ห้าพันแปด
น่าสนใจว่ะ
เอฟ เอ็ก ห้าพันแปดแม่งเครื่องละห้าพันมีกราฟเป็นโทรศัพท์เลย ต่อไวไฟได้ครับเกมสวนเข้าไป ที่สำคัญคือว่าหน้าตามันเหมือนไอ้ที่นี่เลย
อ่ะอ่ะ เอาใครกดไม่เป็นกดเป็นยังกดเป็นยังลูก
โคตรงงเลย
อ่ะโอเค ข้อนี้ให้คะแนน ใครอยากได้คะแนนช่วยเขียน box format ให้ครูนี้ถ้าเกิดครูจะส่ง ข้อมูล นะคะ ข้อมูลก็คืออะไรลูก อ่า ข้อมูลเราประกอบไปด้วยอันนี้เห็นแล้วลูกโอเค ถ้าเห็นแล้วคือต้องมีอะไร assign unit ก็คือ เมื่อกี้โจทย์มันบอกแล้ว unit ที่เท่าไหร่ คำสั่ง word เริ่มต้น word ตาม เอฟ ซี เอส แล้วก็ string เอ่อ star carriage return เอฟ ซี เอส นี่เว้นไว้ก่อน เดี๋ยวเราต้องคำนวณ อ่ะหนูได้ยังลูก ได้ยัง เขียนได้ยัง ยังไม่ได้ อ่ะ เราเขียนด้วยกันนี้ assign อ่ะไม่ใช่ คนละอันละ assign
ได้ Assign
ส่งอะไรนะ assign ตามด้วย node node number เท่าไหร่
สิบครับ
number สิบแล้วอะไรอีก
สิบนี่ต้องเป็น hex หรือเปล่าครับอาจารย์
อา สิบนี่เป็นหนึ่งศูนย์เลยลูก
ได้ครับ
ตาม address อ่ะ address มันเป็น hex ให้อยู่แล้ว
อ๋อเป็น hex ให้อยู่แล้ว
คราวนี้ให้ทำอะไรนะ อ่าน H R area H R area command คืออะไร
อ่า H
command R H ก็คือ R แล้วอะไรคะ H ต่อไป beginning word ก็คือให้เริ่มอ่านจาก address เท่าไหร่ เริ่มอ่านจาก address เท่าไหร่ลูก สี่เก้า ซึ่งหนูแปลงมาแล้วคือ
สาม
ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง อ่านกี่ word คะ
หนึ่ง
หนึ่ง word คือ
ครับ
ศูนย์ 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 หนึ่ง จบยัง จบแล้วสิ่งที่เราต้องใส่ตรงนี้คือ F F C S แล้วก็ใส่ star แล้วก็อะไรคะ
Enter
carriage return อ่ะ นี่คือบล็อกที่หนูจะต้องส่ง
F C S
แต่ตอนนี้เราต้องคำนวณนี่ก่อนลูกว่า F C S จะเป็นเท่าไหร่ อ่ะ โอเค
จากนั้นส่ง
วิธีการที่เราจะมาคำนวณว่า F C S จะเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องใช้ความความช่วยเหลือของเอ่อ ASCII code ขึ้นมานะคะ ตาราง ASCII
S K
อ่าวิธีการก็คืออย่างนี้
ใช่ถูกต้องครับ
Assign หนึ่ง
Fire Control System ระบบควบคุมการยิง
ศูนย์ R
เดียวสถาน
F ศูนย์ ศูนย์
เดียวสถาน
สาม หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ให้หาว่าสิ่งที่หนูเห็นตรงเนี้ยมันเป็นกราฟิก เป็นอักขระ ครูอยากรู้ว่า hexadecimal จริงๆของอักขระแต่ละตัวเนี่ยคือเท่าไหร่ at sign เอาไหมเริ่มที่ at sign เนี่ย at sign คือ ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ครับ
สี่ ศูนย์ อ่า สี่ ศูนย์ สี่ แปลเป็น binary ได้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 อันนี้คือ สี่ ศูนย์ใช่ไหมใช่ป่ะ ต่อไปหนึ่งคืออะไร หนึ่ง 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 เลขหนึ่งเห็นไหม
สามหนึ่ง
หนึ่งคือ สามหนึ่ง สองคือสามสองค่ะ หนึ่งคือสาม สามคืออะไรลูก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง คือเลขสาม สองคือเลขอะไรนะ สามหนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง อันนี้คือ สามหนึ่ง H เลขต่อไปเลขอะไร เลขศูนย์คือสามศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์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  ต่อไปตัวอะไรคะ
วาย
ตัว R ใหญ่นะ ตัว R ใหญ่ R ใหญ่คือ ห้า สอง ห้า สอง
เออมอง
ห้า สอง H ตัว H คืออะไร เราเขียนได้ไหม ตัว H ถูก ตัวใหญ่คือ
ศูนย์ศูนย์สี่แปด
สี่แปด สี่แปด H ที่เหลือก็ สามศูนย์ อันนี้สามศูนย์ H เหมือนกันที่
ออกไปเลย
ห้าสองห้าคือศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ อ่ะ ไปเรื่อยๆ คราวนี้วิธีทำให้ exclusive or exclusive or X O exclusive or แปลว่า เหมือนกันเป็นศูนย์ต่างกันเป็น หนึ่ง เหมือนกันเป็นศูนย์ต่างกันเป็นหนึ่งเหมือนกันเป็นศูนย์เหมือนกันเป็นศูนย์เหมือนกันเป็นศูนย์ต่างกันเป็นหนึ่ง ต่างกันเป็นหนึ่งต่างกันเป็นหนึ่งเหมือนกันเป็นศูนย์จากนั้นเอานี่มา exclusive or ตรงนี้ ได้
หวานเจี๊ยบ
ต่างกันเป็นหนึ่งเหมือนกันเป็นศูนย์เหมือนกันเป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์จากนั้นก็ไปเรื่อยๆดวงสุดท้ายคุณได้ค่าเท่าไหร่นั่นคือ F C S อะไรลูก น้องแนน นะ ได้ยัง เออเอออะไรนะ
ตอนแรกจะคิดอยู่ไม่คิดละเอียด ใช่เหมือนกันเป็นศูนย์ต่างกันเป็นหนึ่ง
ก็จะรู้ได้ไงว่ามันเป็น
อ้าวทำเองลูกทำเองสุดท้ายตอบเท่าไหร่ เขียนเอาไว้ เขียนเอาไว้ เขียนเอาไว้เดี๋ยวครูเดินไปดู อ่ะโอเคโอเค นั่งก่อนลูกแนนส่งแล้วหนึ่งคนใครอยากส่งเอง
ผมขออีกรอบได้ไหมอาจารย์ผม
ขออีกรอบ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ข้างล่างเข้าใจแล้วแต่แบบเขาคือว่า
ข้างบนคืออะไรวะ
ก็เลยอาจารย์
เดี๋ยวไอ้นี่ก่อนนะ
แต่ถ้า
เขียนเลขให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน
ปล่อยตามอาจารย์เข้าใจ
อ๋อบล็อกใช่ไหม
ใช่ใช่
บล็อกก็คือ format มันคืออย่างนี้ star เอ้ยไม่ใช่ x assign ตามด้วย unit ว่าจะต่อกับ unit เท่าไหร่เขาบอก unit node number สิบก็ใส่หนึ่งศูนย์ไปเลย RH เป็น command
เขาต้องเขียน
ใช่ ต้องเรียงตามนี้ แล้วหนูเห็นสี่เหลี่ยมไหมสี่เหลี่ยมนั่นคือหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นอย่าง beginning word เนี่ย มันมีหนึ่งสองสามสี่ beginning word ก็คือจะเริ่มจาก address เท่าไหร่ ตรงนี้แบบ address เท่าไหร่สี่เก้า สี่เก้าเป็น decimal ต้องทำเป็น hex ก่อน พอทำเป็น hex ก็คือเมื่อกี้สามหนึ่ง
จะได้แปลตัวนี้เป็น ไอตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนนี้คือ เขาให้มาสี่เก้า
ตามเป็นหา
เป็นสามหนึ่ง คราวนี้มันมีสี่ตัว
ความไม่เขียนแล้วกันงง
หนูก็ต้องใส่ศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง
ปากกาแบตหมด ก็คือ
อ่า
ตาม
อืม
มันทำให้ตาม
อ่านัชนนท์ดู อันนี้คืออะไร address เริ่มต้น อันนี้คืออะไร จำนวน word ที่จะอ่าน อันนี้คือค่า check error ที่เรากำลังจะหา อันนี้คือ terminator ตัวปิด อ่า เข้าใจป่ะ
เสร็จแล้ว
เพราะฉะนั้นคราวนี้ อย่างในบล็อก
มันรู้ final ถึงกับช็อกเลย
ในบล็อกมันเขียนว่า ส่วนที่เป็น word เริ่มต้นเนี่ย มันมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว หนูก็ต้องใส่ให้ครบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นหนูหารได้ สามสิบเอ็ด แต่หนูก็ต้องเติมศูนย์เข้าไปสองตัว เพื่อให้มันครบสี่ตัว จำนวนอ่านแค่ตัวเดียว แต่ก็ต้องมีกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้มันก็เลยต้องมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เข้าไปข้างหน้า มันจะได้ครบสี่ตัว สรุปว่าเข้าใจหรือเปล่า อันนี้คืออะไรนะ start
คืออะไร
address
โอ้อันนี้คือ
สี่แปด
แปด
อันนี้คือคำสั่ง command
แปดสี่
นี่อะไร
โอ้ Jesus
อันนี้อักขระเริ่มต้นบังคับต้องเป็นตัวนี้ อักขระปิดท้ายบังคับต้องเป็นตัวนี้เท่านั้น
ต้องเขียนใหม่ ปากกาแบตหมด
อ่ะใครจะตอบยกมือลูก อ่ะรู้แล้วได้รู้แล้ว คนอื่น
รู้สึกดีจังเลยที่แบบปากกาแบตหมดแล้ว
ให้สามคนแรก สามคนแรก น้องแนนได้มาหนึ่งคนแล้ว
<laughs>